ดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะพี่พี่ FC ทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาที่ปรึกษาด้านการขายนะคะของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งจะพาพี่ๆมาชมรถหรูสไตล์ผู้บริหารอีก 1 คันค่ะ คุณลูกค้า ราคาดีมากฟังก์ชันครบครันมากๆค่ะกับ Toyota Camry นะคะคันนี้ได้เครื่อง 2.0 รุ่น G ค่ะ เป็นรถปี 2019 เนี่ยค่ะคันนี้มาพร้อมราคาตั้งขายนะคะ คุณลูกค้าเพียง 729,000 เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเรทเพียง 13,000 เท่านั้น คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถหรูสไตล์ผู้บริหารเนี่ยค่ะเอาไว้ใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันก็ดีนะคะหรือจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องก็ดี รุ้งแนะนำคันนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยคุณลูกค้าได้ความประหยัดนะคะ ประหยัดไปจากป้ายแดงแล้วประมาณครึ่งๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ฟังก์ชันเขาไม่ด้อยด้วยนะคะ จุดแต่ละจุดนะบอกได้เลยสวยทุกครั้งเลยนะคะ ทุกมุมเลยนะคะ รับประกันเลยค่ะ รถที่เพชรยนต์ของเราเนี่ยค่ะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ ไม่มีตัดต่อไม่มีกรับสีก็ไม่ค่ะ ตัวเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะ Toyota Camry เนี่ยนะคะบอกได้เลยคันนี้คุ้มค่าตอบโจทย์คุณพี่ๆแน่นอนค่ะ ก่อนดูคลิปนี้นะคะพี่ๆขาฝากกดไลค์นะคะนี่ นะฝากกดไลค์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กดติดตามเอาไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่ลงอัปเดตลงให้ทุกวันเลยสำหรับคันนี้ค่ะบอกได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาดีไซน์รถหรูสไตล์ผู้บริหารขนาดนี้นะคะ สันเหลี่ยมคมตัวรถเนี่ยยังอยู่ครบๆเลยนะคะแล้วก็สีคันนี้สีแท้สีเดิมค่ะ คุณลูกค้า ในส่วนของคันนี้ค่ะ ได้ในส่วนของโลโก้โตโยต้าเนี่ยค่ะเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะดวงใสๆขอไปค่ะโลโก้โตโยต้านะเป็นโครเมียมนะคะมาพร้อมในส่วนของกระจังหน้าสีดำนะคะถัดลงมาค่ะกันชนนะคะคันนี้นะคุณลูกค้าได้เป็นสีเทานะคะเป็นสีเทาดำนะตัดกับตัวรถนะคะคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมไฟหน้าที่เป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์นะคะดวงใสๆแก๋วๆเลยนะคะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะไฟตัดหมอกคันนี้มีมาให้ครบถ้วนค่ะเซ็นเซอร์คู่หน้าคันนี้ก็มีมาให้เราเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะพามาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของด้านข้างนะคะนี่เลย นะโป่งซุ้มล้อค่ะ คุณลูกค้าขาคันนี้แนบสนิทติดกันแบบนี้นะคะ มาพร้อมล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์นะคะ คุณลูกค้ากระจกคันนี้เดิมแท้โรงงานค่ะ เช็คให้แล้วเรียบร้อยโตโยต้าทั้งคันนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะคะคันนี้ไม่ได้มีมาเพิ่มนะพี่ๆนะในส่วนของคันนี้ค่ะพี่ๆก็จะมีในส่วนของกระจกมองข้างนะคะพับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะมีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวมาให้ในตัว แล้วก็ มือจับนะคะคันนี้ได้มือจับโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะพามาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของภายในกันบ้างนะคะว่าภายในคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะพี่ๆสำหรับภายในนะคะคันนี้ตกแต่งด้วยโทนสีดำแล้วเรียบร้อยนะคะดีไซน์คอนโซลหน้านะคะคันนี้กว้างๆมาพร้อมที่พักเท้ากว้างๆเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของเบาะค่ะคันนี้ 2.0G เบาะได้เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย สภาพยังไม่ได้รับ การทำความสะอาดเลยนะคะคันนี้นะเป็นสภาพแรกเข้าใหม่ๆสดๆนะเปิดให้คุณลูกค้าได้ดูแบบนี้นะคะในส่วนของโครงสร้างพามาชมเสาบีนี่เลย นะคะโครงสร้างค่ะคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีรอยประแจคันไขขยับเลยนะคะทุกอย่างเดิมๆนะคะในส่วนของฝั่งประตูเนี่ยนะคะก็จะมีช่องเก็บของมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บขวดน้ำช่องเก็บเอกสารนะคะไฟด้านล่างมีมาให้ครบถ้วนค่ะในส่วนของคันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะด้านหลังค่ะพี่ๆคันนี้นะด้านหลังในส่วนของแอร์หลังนะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมช่องเสียบสาย USB ด้านหลังคันนี้มีมาให้ค่ะในส่วนของเบาะนะคะเบาะหลังเนี่ยก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะเหมือนกับด้านหน้าแล้วเช่นเดียวกันนะคะ headroom กว้างๆที่พักแขนมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของฝั่งประตูก็จะมีในส่วนของม่านนะคะนี่นะม่านบังแดดนะคะระบบ manual มีมาให้นะคะแล้วก็ที่เปิดกระจกเนี่ยก็เป็นออโต้ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ Camry ค่ะมาดูต่อนะคะสำหรับในส่วนของด้านท้าย Toyota Camry กันบ้างนะคะด้านท้ายค่ะคันนี้นะคะโลโก้ Toyota เห็นชัดเจนเป็นโครเมียมนะคะกล้องถอยมีให้มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยถึง4จุดด้วยกันค่ะพี่ๆในส่วนของไฟซ้ายนะคะคันนี้ได้ไฟท้ายแบบ LED Light Guiding นะคะดวงแดงโตๆใสๆค่ะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายของเรานะคะคันนี้พรมสักหลาดสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะในส่วนของชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินแม่แรงนะคะนี่เลย นะชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินแม่แรงคันนี้มีให้ครบถ้วนนะคะพร้อมในส่วนของโครงสร้างรถนะคะสีครีมไข่นะซีลทางมะพร้าวสีเดิมนะคะสีครีมไข่นะโครงสร้างตัวรถเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมรับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้ไม่มีตัดต่อเครื่องยนต์นะคะตัวเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนค่ะการันตีนะคะเราเปิดมามากกว่า25 ปีแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะเรื่องคุณภาพรถนะคะเรื่องเรทอัตราดอกเบี้ยที่ดีที่สุดบอกได้เลยที่เพชรยนต์จัดให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆพามาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของภายในฝั่งคนขับกันบ้างนะคะว่าภายในฝั่งคนขับคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวพารีวิวแต่ละจุดกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะปุ่ม Traction Control นะคะนี่ นะปุ่ม Traction Control นะคะคันนี้มีกระจกออโต้4บานเรียบร้อยนะคะควบคุมกระจกอีก4บานที่เปิดปิดกระจกมองข้างมีให้ที่ปรับกระจกมองข้างมีให้นะคะที่เซตระบบการนั่งมีมาให้ค่ะมาพร้อมช่องเก็บของนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของพวงมาลัยค่ะคุณลูกค้าคันนี้นะบอกได้เลยคุ้มๆนะคะฟังก์ชันครบครันจริงๆปุ่ม Engine Start นะคะมีมาให้นะด้านขวามือ นะคะปุ่ม Engine Start มีมาให้ด้านขวามือค่ะคันนี้นะคะมาพร้อมในส่วนของการเปิดตัวของตัวรถสวยๆแบบนี้ค่ะในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กว่าโลนะคะไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะคุณลูกค้าไม่มีกลับไมล์ก็ใหม่นะคะในส่วนของพวงมาลัยค่ะคันนี้นะคะคุณลูกค้าขาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะไม่มีรอยถลอกปอกเปิกเลยนะคะหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยสั่งการด้วยเสียงได้นะคะรับสายโทรศัพท์ได้นะคะฟังวิทยุ FM AM ได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเสียงวิทยุได้เลยนะคะในส่วนของหน้าจอนะคะคันนี้ได้เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะคะรับรองในส่วนของระบบ Apple CarPlay Android Auto นะคะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ฟังวิทยุ FM AM นะคะใส่ CD ฟังได้นะคะแล้วก็มีในส่วนของแอร์ระบบออโต้นะคะพี่ๆค่ะแล้วก็แท่นชาร์จ wireless charger นะคันนี้มีมาให้นะคะในส่วนของหัวเกียร์อาจจะมีรอยถลอกปอกเปิกนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะพี่ๆค่ะในส่วนของช่องวางแก้วคันนี้มีมาให้นะคะเบรกมือระบบไฟฟ้าเบรกโฮมีเรียบร้อยนะคะและคันนี้เนาะก็จะได้มาในส่วนของนี่เลยนะคะกล้องมองหลังปรับแสงออโต้แล้วเรียบร้อยค่ะบอกเลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาลูกค้าท่านใดนะที่กำลังมองหานะคะ Toyota Camry นะคะคันนี้แนะนำจริงๆค่ะคุณลูกค้าได้เป็นเครื่อง 2.0 นะคะคันนี้ได้เป็นรุ่น G นะคะเป็นรถปี 2019 กับระยะการใช้งานประมาณ 130,000 เท่านั้นนะคะมาพร้อมราคาตั้งขายค่ะคุณลูกค้าคันนี้นะอยู่ที่ 729,000 เท่านั้นนะคะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ8-31 สิงหาคมนี้เพียง 2.10 เท่านั้นนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะวันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนค่ะพี่ๆฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่รุ้งอัปเดตให้ทุกวันสำหรับวันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะ